สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับ วันนี้น้องน้องน้ำตาลมาอยู่กับยายครับ น้ำตาลมาอยู่กับยายวันนี้ ครับวันนี้มี กล้วยจากแม่นามาให้ครับ กล้วยจากแม่นาฝากช่องยายไพมาให้น้องน้ำตาลครอบครัวพลายพรชัยครับ ประมาณสิบกว่าหวีครับ นี่ครับ นี่ขอแล้วครับ นี่พลายพรชัยของเรานะครับ นี่คือน้องน้ำตาลครับวันนี้มาอยู่กับยายครับมา มารับของฝากจาก คุณแม่นาจากคุณแม่นาครับช่องยายไพเอามาให้นะครับ เดี๋ยวปอนกล้วยครับ แหม วันนี้ไม่มีไม่มีตากล้อง ลุยคนเดียวเลยครับ อ่านี่ครับ ดูเสียงเสียงร้องรอรอกล้วยครับ อืม ร้าน ป้อนกล้วยชั้นหนึ่งวะ วันนี้กล้วยจาก เอฟ ซี จากแม่นาครับฝากมาให้ครับดูครับเสียงร้องลั่นเลย ทุกตัว ครับ อยากกินมากครับนานๆได้กินทีครับ สวัสดีก่อนเร็วดีก่อน ดูเสียงครับดีใจมากครับ <laughs> สวัสดีก่อนเร็ว ดูฝั่งนู้นด้วยครับ นี่ครับสาวๆของเราครับ กล้วยหวานๆจาก แม่นาครับฝากมาให้นะครับ ถือถุงเลย ถือถุงป่อนเลย มาป้อนมาป้อนเร็ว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  กำลังทำคลิปอยู่นี่ เร็ว ทำคลิปให้ เอฟ ซี นี่ ครับกล้วยจากแม่นาหวานๆครับลูกใหญ่ๆครับสวัสดีก่อน แหม ครับผม อย่างอร่อยเลยครับฝั่งนู้นนะครับสองสาวสองสาวสวัสดีก่อนเร็วเร็ว สองสาวไม่สวัสดีเลยนี่ สวัสดีก่อนเร็วเดี๋ยวกัน นี่ <laughs> ไม่หวัดดีเลยกินอย่างเดียวครับ ให้ยายสีนวลนี่กันครับนี่
ดีสวย
เอ้ยนะ <laughs> ครับขอบคุณแม่นาครับฝากกล้วยมาให้ครอบครัวพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับ นี่ครับ อย่างอย่างไวเลยครับ แย่งกันเลยครับ นานๆได้กินทีครับ ดูครับนู่นครับไม่ยอมให้กินด้วย <laughs> ทั้งแย่งทำทำกันเลยครับ ดูครับ เอ๊ <laughs> นานๆได้กินทีครับ
อันน้ำตาลเอ้ยน้ำตาลสวัสดีก่อนดีเชียง
ไอ้ <laughs> นี่ครับ
นั่นสวัสดีเป็นมือกันยื่นคนเดียว
ให้ให้พรชัยด้วยวะ
คนไทยโยนเหลว
อีก็ยืนยืนให้ไปเลย นะ <laughs> อ้าว ครับเหลือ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 พายพรชัยครับ ต่อไปให้พายพรชัยนะครับ
แต่คนไทยไม่กล้ายื่นครับ
ยืนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆให้
นี่ตะกล้าโยน
โยนให้เลยเออยื่นให้เลยเออครับ
มันจับกล้วยนะเว้ย
จับกล้วยแล้วเนาะเออ
เดี๋ยวจับมือนะเว้ย
<laughs> ครับผม ให้อีกให้อีก ครับขอบคุณแม่นาครับ ขอบคุณแม่นากล้วยหวานๆให้น้องน้ำตาลครับครอบครัวพายพรชัยของเราครับวันนี้ ยังดีใจมากครับนานๆได้กินทีครับกล้วยหวานๆครับ นี่ครับมีน้องๆมาป้อนให้ครับมาช่วยครับ อืม ให้พรชัยด้วยวะ ไปมาเลย ให้เลย เร็ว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  นี่ครับพ่อพลายของเราครับมาดีก่อนเร็ว เรื่อง ขี่ข้านอีกให้เลย เลยยืนให้เลยเออ เออนั่นแหละ ดูครับเสียงขอครับวันนี้ ครับ ขอบพระคุณพี่พรีมด้วยครับพี่พรีมมอบสับปะรดมาให้สามคันรถหมดแล้วครับพี่พรีมสิ้นเดือนเกือบจะสิ้นเดือนพอดีครับ สามคันรถครับขอบพระคุณพี่พรีมมากๆครับ ขอบคุณแม่นา ที่ มอบสับปะรดมาให้ตั้งแต่ต้นเดือนมาครับแล้วก็มีกล้วยมาปิดท้ายให้ครับ ขอบพระคุณแม่นามากๆครับ ที่มอบอาหารให้น้องช้างมอบกล้วยหวานๆให้ น้องน้ำตาลของเราครับ ครับต่อไปก็เดี๋ยวพ่อควานจะได้โยนหญ้าให้ช้างนะครับเป็น รอบที่สองในวันนี้ครับรอบเช้าก็หนึ่งคันรถครับรอบสองก็หนึ่งคันรถ รถเข็นนะครับนี่ครับที่ไปเกี่ยวมาให้ครับ สองคันรถ แต่ละวันครับ แล้วก็สับปะรดก็เดือนหนึ่งเจ็ดแปดเก้ารถครับ ต่อเดือนครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณแม่นาขอบพี่ขอบพระคุณพี่พรีมครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตาม มารับมารับชมช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาล ให้เยอะๆเด้อครับครับสวัสดีครับ